I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์แดงลิเวอร์พูลโล่งอกกุนซือทีมชาติเซเนกัลแจ้งมาเน่เปล่าเดี้ยงหนัก หงส์แดงโล่งแต่ทีมชาติเซ็ง อาลิวูซิเซ่นะครับกุนซือทีมชาติเซเนกัลบอกเองว่าอาการเดี้ยงของซาดิโอมาเน่ไม่ได้รุนแรงตามที่บางคนกลัวกันนะครับแต่รับว่าการที่มาเน่เล่นต่อไม่ไหวมันส่งผลเสียให้กับทีมชาติอย่างมากจนทำให้พวกเขานะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมชาติโตโก อาลิวูซิเซ่นะครับเทรนเนอร์ทีมชาติเซเนกัลกล่าวว่าซาดิโอมาเน่ปีกคนเก่งของทีมไม่ได้รับอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงอะไรหลังจากที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนแอฟริกาใต้รอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม S นัดที่เซเนกัลบุกไปเสมอกับโตโก 1-1 ในวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยนัดดังกล่าวนะครับมาเน่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะถือว่าเป็นตัวความหวังในการทำประตูให้กับทีมชาติเซเนกัลแต่เขาก็ต้องโดนถอดออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 28 จากการที่มีท่าทีดูแล้วไม่ดีเท่าไหร่นัก ภายหลังขึ้นไปเล่นลูกกลางอากาศนะครับ โดยซิเซ่เปิดเผยว่าใช่การที่ซาดิโอมาเน่อยู่เล่นต่อไม่ได้จนจบเกมมันสร้างความเสียหายกับเราเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมแต่เราก็ควรถอดเขาออก เพราะมันต้องเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนก็เท่านั้นมันไม่มีอาการเลวร้ายอะไรเลย ฉะนั้นแล้วนะครับซาดิโอมาเน่ครับจะสามารถลงสนามให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนหลังจากหมดช่วงโปรแกรมทีมชาติไปแล้วนะครับก็บทสรุปนะครับก็คือกลัวอาการบาดเจ็บหนักก็เลยต้องถอดออกนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับอาลิอูซิเซ่นะฮะกุนซือทีมชาติเซเนกัลที่หวังเห็นประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ลือสนานคาริมอเดเยมีจะเป็นหนึ่งนักเตะดิวสุดท้ายของไมเคิลเอเวิร์ด มีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าไมเคิลเอเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาสโมสรลิเวอร์พูลได้รวบรวมรายชื่อนักเตะที่ตัวเขานั้นต้องการให้ย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้และงานนี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวจะเป็นงานครั้งสุดท้ายของไมเคิลเอเวิร์ดก่อนที่ตัวเขานั้นจะลาทีมลิเวอร์พูลไปในวันที่ 1 มิถุนายนปีหน้า โดยตามรายงานจากกัชโชเดเมกาโตระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะดึงตัวคาริมอาเดเยมีนักเตะพรสวรรค์สูงของสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมหลังจากที่ตอนนี้มีหลายสโมสรทั่วยุโรปต่างกำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานอาบาลิซิกและเซบียาหลังจากที่นักเตะรายนี้ทำงานอย่างสุดโดดเด่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยการเหมายิงลูกจุดโทษให้กับทีมไปถึง4ลูกและยิงไม่พลาดเลยแม้แต่ประตูเดียว และสำหรับในลีกในฤดูกาลนี้นะฮะเจ้าตัวก็ยิงไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ให้กับทางเรดบูลซัลซ์บวร์ก เห็นได้ชัดเจนว่าตัวของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็มีความต้องการนะครับที่จะดึงกองหน้าทีมชาติเยอรมนีในวัย 19 ปีเท่านั้นเข้าสู่ทีมให้ได้นั่นเพราะลิเวอร์พูลไม่สามารถใช้งานโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ได้ในช่วงเดือนมกราคมที่นักเตะทั้งสองคนติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นดังนั้นคาริม อาเดเยมี่ก็ถือเป็นนักเตะที่เหมาะสมที่จะเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมในช่วงเวลานั้นโดยคาดการณ์ว่า FSG จะต้องยอมทุ่มเงินสูงถึงจำนวน 35 ล้านยูโรหรือ 30 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับลายเซ็นของนักเตะรายนี้ โดยล่าสุดนะครับสื่อจากประเทศอิตาลีรายนี้ก็ได้ตีข่าวเพิ่มเติมออกมาว่าลิเวอร์พูลที่นำมาโดยไมเคิล เอเวิร์ดกำลังเตรียมที่จะเดินเกมเร็วๆนี้สำหรับดีลของคาริม อาเดเยมี่ด้วยการเร่งติดต่อไปยังเรดบูลซัลซ์บวร์กเพื่อขอยื่นข้อเสนอซื้อตัวนักเตะรายนี้ตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงปลายปีก่อนที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดทำการนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลมองว่าพวกเขามีความสนิทสนมกับเหล่าผู้บริหารของเรดบูลซัลซ์บวร์กเป็นอย่างดีเพราะทั้งสองทีมเคยซื้อขายนักเตะร่วมกันมาแล้วหลายคนด้วยกันนะครับดังนั้นทางลิเวอร์พูลมองว่าการเจรจานอกกรอบก่อนที่ตลาดจะเปิดทำการนั้นพวกเขาสามารถทำได้และไม่ทำให้ทางเรดบูลซัลซ์บวร์กไม่พอใจแต่อย่างใดและทางลิเวอร์พูลจะใช้ความสนิทสนมและฝีมือการเจรจาที่ยอดเยี่ยมของไมเคิล เอเวิร์ดเป็นตัวช่วยกล่อมให้พวกเขายอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยทางสื่ออิตาลีรายนี้ยังยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีความตั้งใจจริงๆในดีลนี้เป็นอย่างมากเพราะถ้าหากคาริม อาเดเยมี่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกกับลิเวอร์พูลได้สำเร็จแล้วก็มันก็เหมือนกับมรดกอันยิ่งใหญ่ที่ทางไมเคิล เอเวิร์ดทิ้งเอาไว้ก่อนลาทีมไปดังนั้นดีลนี้ไมเคิล เอเวิร์ดตั้งใจทำด้วยตัวเองขนาดนี้ถือว่ามีลุ้นเป็นอย่างมากสำหรับตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะเปิดทำการในเร็วๆนี้นะครับ ถึงเวลาเปลี่ยนเจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้จุดที่ลิเวอร์พูลควรเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ได้เวลาเปลี่ยนแปลงเจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับระบุในมุมมองของตัวนั้นลิเวอร์พูลควรที่จะทำการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้ากับมิดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรุกที่3ในแดนหน้าตัวหลัก กำลังมีอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์นะฮะอดีตยอดกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าในช่วงซัมเมอร์นี้หงส์แดงควรที่จะเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้ากับมิดฟิลด์ ทีมงานเบื้องหลังของลิเวอร์พูลกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากการที่ไมเคิล เอเวิร์ดตัดสินใจบอกลาตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของทีมหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอนโดยที่จูเลียน วอร์ดมือขวาของเขาจะขึ้นมารับหน้าที่แทนซึ่งหลายคนก็จับตาดูว่าวอร์ดจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนเมื่อพิจารณาถึงการที่เอ็ดเวิร์ดช่วยให้ลิเวอร์พูลได้แข้งเก่งๆมาร่วมทัพหลายๆตลอดช่วงที่ผ่านมา เจมี่ กาลาเกอร์เผยว่ามันกำลังจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ และเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากด้วย 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมเยือนแอตเลติโกมาดริดถือเป็นชุดตัวจริงที่แก่ที่สุดของสโมสรในรอบหลายทศวรรษเลย นักเตะเหล่านี้กำลังจะมีอายุแตะหลัก 30 ปีกันแล้ว และคุณก็ไม่อยากให้ทุกคนในทีมมีอายุมากๆพร้อมกันหรอกนะครับพอถึงช่วงหนึ่งแล้วแนวรุกทั้ง 3 คนและรวมถึงตำแหน่งอื่นๆของทีมด้วย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านมาเราเห็นกันแล้วว่ามีการย้ายเข้าย้ายออกของอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนดิโกโจต้าก็มาอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาลก่อน แต่หลังจากนี้คุณย่อมคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะทำการคว้ากองกลางมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์สักหนึ่งคนเป็นธรรมดา นอกจากนี้แล้วคุณก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้แนวรุกทั้ง3คนแก่ไปพร้อมๆกัน ผมคิดว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มันต้องมีการพิจารณาถึงส่วนเหล่านั้น เพื่อที่ทีมจะได้มีอนาคตที่ดี แน่นอนว่ามันไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นยกเครื่องทีมกันหรอกนะครับ เพราะฤดูกาลนี้พวกเขาก็ออกสตาร์ทอย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม ถึงแม้โชต้าจะมีผลกระทบที่ดีกับทีมมาก แต่ผมก็ยังอยากเห็นพวกเขาคว้ากองหน้ามาร่วมทีมมาเสริมทัพอีกสักหนึ่งคน พร้อมกองกลางด้วยก็ดี หมดรักแฟนเรนเจอร์สาปส่งเจอราร์ดแฟนเรนเจอร์สาปส่งแฟนบอลเรนเจอร์บางส่วนนะครับเดือดดาลสุดๆที่สตีเวนเจอราร์ดทิ้งทีมกลางคันเพื่อไปรับงานคุมทีมสโมสรแอสตันวิลล่าโดยมีบางคนถึงสาปแช่งให้เขาตกชั้นกับทีมใหม่อีกด้วย แฟนบอลบางส่วนของเรนเจอร์นะครับสโมสรในศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพพิมพ์ข้อความด่าและสาปแช่งสตีเวนเจอราร์ดที่บอกลาทีมรักของพวกเขาและไปรับงานผู้จัดการทีมให้กับสโมสรแอสตันวิลล่า เจอราร์ดก็ไปคุมทีมเรนเจอร์เมื่อช่วงกลางปี 2018 พร้อมกับทำการเซ็นสัญญากันเป็นระยะเวลา 4 ปี ซึ่งผลงานการคุมทีมของเจอราร์ดก็โดดเด่นมากๆ จนถึงขั้นนำทีมชิงแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นก่อนมาครอบครองได้ทำให้มันเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกของเดอะไลท์บลูนับตั้งแต่ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 แถมทีมของเจอราร์ดก็ยังไม่แพ้ใครเลยตลอดทั้งซีซั่นอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามด้วยความที่วิลล่าตัดสินใจแยกทางกับดีนสมิธทำให้พวกเขาไปทาบทามสตีเวนเจอราร์ดไปเป็นกุนซือคนใหม่ ซึ่งอดีตยอดมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลก็ตอบรับข้อเสนอนั้นและเปิดตัวกับทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้แฟนบอลเรนเจอร์บางส่วนโมโหมากๆที่เจอราร์ดทิ้งทีมไปกลางคัน จนพิมพ์ข้อความกันหลายต่อหลายแบบ อย่างเช่น ขอขอบคุณสำหรับความทรงจำบางอย่าง แต่ไม่น่าทุเรศนิดหน่อยนะที่ทิ้งทีมกันไปกลางทาง หลังจากที่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เขาเพิ่งพูดอยู่ๆว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น มันถือเป็นการเสียกุนซือฝีมือดีไป แต่เขาก็ยังไม่ถึงขั้นจับเป็นตำนานนะ มันเป็นวันที่น่าเศร้ามากๆ อันที่จริงฉันก็อยากขอบคุณเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำให้กับสโมสรอันยิ่งใหญ่ของเรานะ แต่ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้เขาที่ทิ้งเราไปในตอนนี้ และฉันก็ไม่นับถือเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรโว้ย และอย่างเช่น ไอ้งูพิษ หวังว่าแกจะตกชั้นไปพร้อมกับพวกมันนะ ฉันจะไม่อวยพรอะไรแก่ท่านนั้นที่มันทำอย่างนี้ในช่วงนี้ของฤดูกาลเป็นต้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 12 พฤศจิกายนนะฮะ
Lay it down into your love, I would love to drown.